ครับนะครับ ลูกชายภูน้อยนะครับ
สวยงาม
ลูกชายภูน้อยนะครับ
ไปจ้องไปนั่น
กับทุกคนฐานเป็นประเภทของทีมงานลูกชายภูน้อยจากเมืองบน ด้านทิศตะวันออก
ครับลูกชายภูน้อยนะครับ
ขอให้สูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายทุกจุดทุกมองเสร็จรับเรียบร้อย ขออนุญาตได้เด้อ ขอทีมงาน จงโชคดี
3 2 1 ไป
ห่วง
ไปลูกไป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 ไปได้นะครับ ไปได้
ไปได้
ไปได้นะครับ
แต่ไปจูดบังไฟมาบอกเห็นบังไฟเป็นแบบนี้จ้าเสีย นี่บางนี่ละ
ไปได้นะครับ ลูกชายภูน้อยนะครับ นี่นะครับทีมงาน
หมู่เขาพาลงทงเจ้าของเขาดู
ลูก ชายภูน้อยนะครับ
มันตะปูต้องมาตะปูน้อย
มันมาตะพู
ลูกชายภูน้อยนะครับ
มัก ขึ้นเขาขึ้นภู
นะครับ ลูกชายภูน้อยนะครับสวยงามมากๆนะครับจังหวะแรกนะครับ ครับลูกชายภูน้อยนะครับ มันหมันนะครับวันนี้ครับสุดยอดนะครับ180พันไปแล้วนะครับสำหรับทีมงาน
เตรียมตัวมาเป็น
ลูกชายภูน้อยนะครับ
ป่าน้ำเงินแล้วก็จะมี ป่าสีเทาๆบางๆนะครับ
มีจุดขาวๆสองจุดนะครับบนล่างมันก็อยู่ประมาณกลางๆนะครับด้านขวา
โยก
ยุคกลางๆเป็นข้างล่างนะครับสันหางกระทบเข้าไป ปุยๆช่วงข้างล่างเลยนะครับพี่น้องเด้อ นั่นเอาดีนะครับ
ครับตามที่คิดว่านะครับตามที่คิดว่ามันสิบ่เบียดดอกนะครับ
ครับผมเพราะว่า260ตัวแล้ว
ครับบ่น่าสิเบียดนะครับ
บน
พี่น้อง
นะครับ
มันจะมีเมฆขาวลอยตัวลงมา เป็นมีของโค้งตาจระเข้นะครับมันจะรู้ว่าคือตาจระเข้นะครับหางเบิ่งดีนะครับ
ตา
เห็นแล้วเห็นว่าสี่เบิ่งเห็นเลยนะครับ
ครับ
ตาแก่ที่เป็นจังไง
เราคิดได้
80พันไป
ตาแก่ตาแก่ นั่นล่ะ
มันต้องเห็นได้ที่สบายนะครับ
ครับพี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแล้วก็เพิ่นคำนวณเพิ่นก็สิเดี๋ยวไปเห็นแล้วเพิ่นสิว่า400เพิ่นก็สิว่าจังซี่นะครับนั่นล่ะ
บอกเขารอดว่าแบบนี้นะครับ
ครับ มันก็ต้องสบายใจ โอ้มันไปทางบางสูงท่าน
เบาดีอยู่ดอกที่
ครับแต่ว่าเบิ่งแล้วนั่นบ่เปียกนะครับ
300 ผ่านไปนะครับ
บ่เบียดบ่เสียด
เลิกดีขวางได้